สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้ก็KONAMIได้ยืนยันเลยนะผมว่า Iconic Moment ทีมต่อไปเนี่ย จะเป็นของ Real Madrid นะครับผม ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะ ก็คือวันพฤหัสนะครับผม ก็จะเป็น Iconic Moment ของ Real Madrid นะฮะ คนนี้ก็ถ้าจะมาก็น่าจะ สาม คนว่ะ สาม คนก็มีหลายชุดอยู่นะมาดริดเนี่ย <laughs> นะมีเบคแฮม มีกาซิยาส มีกูตี มีฟันเดอร์ฟาส มีลุยฟิโก้ ที่แบบใหม่ๆนะ ประมาณ ห้า คนป่ะ ถ้าแบ่งเป็นสองชุดก็ชุดนี้นะ ให้เดาถ้าสามคนนะ ให้เดาถ้าให้เดาสามคนนะ ยากอยู่ <laughs> เบคแฮมหนึ่งแล้ว เบคแฮม เบคแฮม ไม่ เบคแฮม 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 กาซิยาส แล้วก็น่าจะเป็นกูตีป่ะทุกคน น่าจะเป็นกูตีนะผมนะ เบคแฮม คาซิยาส แล้วก็กูตี ถ้าให้เดานะ ถ้าให้เดานะผม แต่เป็นมาดริดแน่นอนนะผม เสียเงินแน่นอนรอบนี้นะฮะสำหรับผมเนี่ย จัดนะผม <laughs> นะ เรอัลมาดริดมาแล้วนะผม โอเค นะผม แล้วก็อันที่สองครับผมนะ เป็นการฉลองครบรอบของซาเปาโลนะผม ที่เป็น partner กับ KONAMI นะฮะ ก็จะแจกเหมือนกัน ในวันพฤหัสนี้นะฮะ ก็จะแจกสาม club selection นะผม ก็คือ สามนักเตะของซาเปาโลนะผม ที่เป็น feature นะ ที่เป็นนักเตะ featured player นะผม ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ย พอครบรอบเนี่ย ก็จะแจก feature ของ อ่า นักเตะ เช่นพวกเมสซี่อย่างเงี้ยก็แจกโรนัลโดก็มีแจก แต่เป็น base player ไงที่ผ่านมา เป็น base player เมสซี่ตอนนั้นจำไม่ได้แล้วว่าเป็น base หรือเป็น feature นะ เมสซี่เนี่ย แล้วก็มีตำนานช่วงนั้นตำนานของทีมอะไรว่าสักอย่างจำไม่ค่อยได้แล้ว นานแล้วแต่รอบนี้เนี่ย ถ้าเป็นตำนานของซาโปโลนะทุกคน ตำนานของซาโปโลนะ ก็จะมี มีปะวะ <laughs> ยากอยู่ คือใครบ้างวะซาโปโล ไร ไรเหรอ นะ ประมาณนี้ ถ้าเป็นตำนาน แต่รอบนี้ไม่ใช่ตำนานนะ เป็นสาม club selection ของซาเปาโล ก็คือพวก feature สามคน สามคนนี้ก็ต้องลุ้นอีกว่าเป็นใครกันบ้างนะครับผม อันนี้ก็ประมาณนี้ข่าวในวันนี้ผมก็คือ Iconic Moment มาแน่ๆของมาดริดแล้วก็ฉลองของซาเปาโลนะผมสโมสรซาเปาโลนะฮะแจกสาม feature นะผมก็นักเตะก็รอลุ้นอีกทีนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ส่วนใครจะปั๊ม จี พี หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.